โมเมนต์จิกหมอนมาแน่ๆค่ะทุกคนใจไปแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จับสังเกตสีผมเอ้ยค่ะ feel น้องลิซ่ากับหนุ่มเคนทาโร่น่าจะเจอกันที่กองถ่าย เอ็ม วี กันแล้วแหละค่ะด้วยความที่เปลี่ยนสีผมด้วย แฟนๆก็สังเกตกันว่าเอ่อที่น้องลิซ่าไปญี่ปุ่นนะคะจะมีงานอะไรร่วมกันไหม เพราะว่าน้องลิซ่าก็ไม่ได้มีผลงานอะไรที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอกันแบบนี้กับหนุ่มเคนทาโร่ก็ได้ทำคอนเทนต์ใน TikTok ด้วยกันมาค่ะแต่ที่แน่ๆปัจจุบันนี้หนุ่มเคนทาโร่ของเรานะคะ พระเอกหนุ่มหล่อจากญี่ปุ่นเปลี่ยนสีผมจากสีดำเป็นสีน้ำตาลสว่างๆแล้วนะคะ feel ดี feel good จนล่าสุดเมื่อคืนนี้มาดามลิซ่ารวมถึงบัญชีของค่ายนะคะ Loud Company ค่ะ ทั้งสองช่องทางก็ได้มาลงรูปทั้งสองรูปนะคะ โมเมนต์จิกหมอนกัดแขนกันไปเลยสิคะ อย่างไรก็ตามนี่คงไม่ใช่แขนของน้องลิซ่าแน่ๆ ดูทรงแล้วยังไงยังไงก็เป็นแขนของผู้ชายนะคะทุกคน ดูหนาๆดูใหญ่ๆปรอโมเมนต์กัดแขนหมั่นเคี้ยวค่ะ มีความรู้สึกว่าตรงด้านข้างหมอนน้องลิซ่าก็มีหมอนอีกหนึ่งใบก็น่าจะเป็นพระเอกหรือไม่ เพราะว่าตรงหมอนนะคะมีผมโผล่เข้ามานิดนึง ก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคนคาดเดากันว่าอ๋อเคนทาโร่น่าจะเป็นพระเอกเพลง Dream ของน้องลิซ่าด้วยความที่เพลง Dream ก็เกี่ยวกับความทรงจำโมเมนต์ญี่ปุ่นก็เลยนำพระเอกญี่ปุ่นมาเป็นพระเอกซะเลยค่ะสไตล์บอสลิซ่าของเราบางส่วนก็คาดเดาว่าอ๋อรูปนี้ที่น้องลิซ่าได้นอนคว่ำมาค่ะหรือว่าอาจจะเป็นการสักรอยไหมนี่แอดมินคิดว่าไม่น่าจะใช่การสักรอยนะคะด้วยสภาพรอบข้างนี้น่าจะเป็นในกองถ่ายซะมากกว่าค่ะแล้วก่อนหน้านี้ที่ได้มีการเปิดเผยรอยสักดรีมนะคะทางเอ่อน้องลิซ่าน่าจะสักที่อเมริกาแล้วช่างก็ได้มาลงด้วยก็น่าจะคนละโมเมนต์เรื่องราวกันแฟนๆคาดว่าไม่น่านานเกินรอนะคะถ้าเป็นการแบบเปิดเผยโมเมนต์ขนาดนี้แฟนๆก็แซวว่าโอ้โหถ้าจะให้เป็นตามที่หนุ่มเคนทาโร่แสดงซีรีส์นะทีมแม่ๆตุยแล้วแน่ๆหวานหมดขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ